สวัสดีครับ วันนี้หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา ศูนย์ศูนย์นาฬิกา ยี่สิบนาทีครับ ก็เลยหกทุ่ม ของวันที่ สามสิบเอ็ดตุลาคมมาประมาณยี่สิบนาที ก็มาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังว่าเงินเข้าแล้วครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เงินเข้าตั้งแต่เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น ก็คือถ้าเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านพูดกันก็คือหกทุ่มของวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมหกห้าเงินเข้า แต่ว่าถ้าถ้าเป็นภาษาอย่างเป็นทางการก็คือ ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น หนึ่งพฤศจิกายนเงินเข้าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะครับเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับ วงเงินที่เข้าก็เป็นวงเงินที่รูดซื้อสินค้าได้ และใช้บริการได้อย่างเดียวนะครับกดเป็นเงินสดไม่ได้สะสม ทบยอดไปเดือนต่อไปไม่ได้ ยกเว้นค่าแก๊สนะครับ ค่าแก๊สนี่ร้อยบาทนี่เขาให้ใช้ได้ตั้งแต่ยี่สิบห้าตุลาคมหกห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกห้าใช้ตอนไหนก็ได้ มีอยู่ร้อยหนึ่งก็ ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งครับแต่ว่าวงเงิน ใช้ได้ไม่เกินร้อยในช่วงสามเดือนนี้นะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลล่าสุด แก๊สร้อยบาท นะครับเป็นแบบนี้นะครับส่วนวงเงินต่างๆก็ตามที่โชว์ในหน้าจอที่ท่านดูอยู่ นี้ ก็เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ เงินเข้าเวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น ครับ ใช้ได้ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป จนไม่เกินสามสิบพฤศจิกายนหกห้านะครับ แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับเงินเข้าแล้วครับตามที่โชว์ในหน้าจอครับ ยินดีด้วยและสามารถใช้ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ สวัสดีครับ